สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับพี่น้องมี ลูกเพจนะครับ ถามมาหลายว่า ให้เบิ่งตอน กันคอหางบั้งไฟแสนแหน่ว่าเพิ่นมีวิธีการแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องนะครับ ให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันนะครับ ว่าวิธีการนะครับ สั้นในนี่เฮาก็สิใส่เป็นกาบกล้วยนะครับ กาบกล้วยแล้วก็ใส่ลวดดำล็อกนะครับผม แล้วก็สิติดหนังไก่นะครับเอาพี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆครับผมสำหรับแฟนเพจที่ถามมานะครับว่าอยากเห็นคอนเทนต์ตอนกันคอหางบั้งไฟแสนนะครับอ่ะเบิ่งไปนำกันยาวๆ เออเบิ่งดากบักดอมก่อนนะครับตอนนี้ ดึงน้ำอันนี้ดึงสิครับเห็นบอกเวลาติดหนังไก่แล้วปุ๊บลวดมันเป็นอาสาอาสาอยู่ดึง
บ้านใดมื้อนี้ ยึดไปเรียนน้องก็แวนมันบอก
ครับ
28ตอน
ช่วงประมาณช่วง บ่เกินเที่ยงครับผม
บ่อยู่กับแบบเอาเด้อ
เออทำไมเนี่ย
หาง
เขาอันนี้เขาอันตีออก
ว่าได้งามๆกับเอามาก่อนจะได้จะไปแจ้งให้ หาง
ยาวบ่
ว่าได้มากับของนะ
เออ
ก็เอามาเดี๋ยวสิแจ้งให้
เออว่าหลวมใส่หางไหม
ว่าหางอยู่นี่มันก็ มีดอก
ใส่หาง
อยากได้ของเจ้าของนะ ถ้ามักเจ้าของ
มาผมเนี่ยนะครับ
ครับผมครับโชคดีครับ
อ๋อตรงบ้านนะครับนี่ที่บ้านครับ
ต้องมีแล้วมาก่อนเลยครับ
คอนเทนต์ไม่ได้พี่คอนเทนต์นั่นเขาอยากมังวิธีการกันหาง
เอามาพันไว้ก่อนเนี่ย
ถ้าปากไอ้ กินย่องตัวละมันได้ ครับ ซีรีส์ไอ้นะ
สิริยืนยง
เออ
พวกขายลูก
เนี่ย
ลงทุนอันละ3,000มาขายอันละ13,000 พร้อมกับเรื่องของ ครับ ครับ ลูกแกตัวนึง
ถ้าบ้านก็ว่าได้
ขึ้นอยู่ อยากไม่แท้ล่ะ
มีสามใบ
เกือบ3 ไร่
ที่ใส่อยู่ที่ตนาผมที่ ก็ระบาย โอ้ใส่สามใบนะ ที่มาทั้งไหน
ของสั่นเล่มเนาะครับ
เฮ้ยถ้ามันมีถ่ายที่
บ้านเลย
ว่ามันว่ามันเครื่องสูบน้ำ
เสียงคอ เสียงคอบ้างเสียง อันนี้เสียงมากคน เสียได้เขายังไง
ตัวง่ายก็สั่น
ไปได้ยังที่แต่มันเขาใส่ว่าน้อยก็ไปไร
นี่มันก็
อ๋อน้อย ไล่ ไล่คนกว้างไล่ ต้องไม่ได้อธิตี
เดี๋ยวผมซื้อมา
ซื้อมา
เมียตรงงาม
พันกว่าบาทตัวไล่ตัวไล่น้อยลูกสาวซื้อมาให้
เอาเมียอยู่เนาะ
ที่ใส่ใหญ่บ่ที่ใส่ใหญ่สี่แหละอ๋อใส่งามนี่ใหญ่ได้
ตัวหนึ่งคนซื้อร้อยเดียวนี่
ที่ใส่ก็ได้ว่าถึงใจคอย
หลังจากที่สั้นแรกนะครับก็คือสั้นในสุดนะครับ
โรงงานเขาอยู่ได้หลาย
กาบกล้วยห่อกาวไอ้ลวดล็อกลวดดำล็อกแล้วก็ติดหนังไก่เคี่ยนทับไปครับสองรอบแล้วนะครับ สั้นที่สองนะครับต่อไปสั้นที่สองนี่เขาก็จะใส่ลวดดำล็อก คือกันนะครับ อีกสั้นหนึ่งนะครับ ทั้งเบิดติดกันทั้งเบิดสามสั้นนะครับสั้นที่หนึ่ง กาบกล้วยลวดดำล็อกติดหนังไก่ สั้นที่สองนะครับคือสั้นนี้นะครับ กาบกล้วยลวดดำล็อกติดหนังไก่นะครับสั้นที่สามเขาจะเอากาบกล้วย ว่าง แนบแล้วก็ติดหนังไก่ซื่อๆนะครับ ทั้งเบิดจำนวนสามสั้นนะครับพี่น้อง หลังจากที่
เอาเป็นไล่แต่ไล่
กาบกล้วยห่อล็อกด้วยลวดดำแล้วก็เฮาสิติด
สวยไล่สวย
เทปกาวนะครับเคียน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 ทับ
ตัดด้วยตัวมัน
นะครับ เพื่อให้มัน
มันที่ไล่ที่ไป
แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ
คือความกันด้วยสนามไป
ในเบื้องต้นนะครับผม แล้วก็เพื่อความ
100
เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ
หาอยู่แต่ทำบริไล่สี่นะ
เสียบ
มองนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับไฟมันทางลงนี่นะครับ
ใส่ไล่
จังหวะแรกนะครับ
50 บาท60 บาท
แต่ต้องมีหัวไปซะเพราะเอาอย่างนี้เอามากไป ไปไม่หาว่าเสียหายดิ แต่ว่าสีทอง แต่มาขายตัวละ160
160
เออ แต่ที่จะดีก็ขายเป็นร้อยแต่นี่ก็ขายแค่นี้ เอาไป แล้วเสือที่ไปใส่กันเลย ตัวละ60เนี่ย จริงๆไม่หายได้บ่
ที่ได้ห่างใช้300
เออ ผู้ที่ไปซื้ออยู่สนามเข้าว่างเลย มันบ่ได้ใส่ใจบ่เนาะ ต้องฟังที่อยู่ โอ้ ไม่ได้ห้องเรา
นี่เยอะ อันนี้
เอ๋หลาย
แวน
ห้องเรียนเท่าไหร่
แวน
เท่าไหร่
เก๋เก๋ สองมือ
เออแล้วเขาแวนบอก
ผมไม่เคยไป เหมือนเรานะ
มันเกี่ยม
โอ้มันเสมอดีอยู่นี่วางมือนี่
หลังไทยไถเนี่ย
วางมือนี่
มองต่อ มันตบเขาโลด เดี๋ยวจะต่อไปฮอดหั่นล่ะ
ต่อไปวางหอดมันพอดี
ก็ได้กันงานโน่นเนาะใช่กันเลย
ว่างแหง ของบอกกัน ลูกแหงหางไงกันแล้วเป็นเหลี่ยมอยู่
ที่
มันหางไงหลายมันหุ่มสร้างตัว
มันก็พูดกันเนาะไล่เรียมเขาครับ
มันออกมั้ง
บีบเขาแน่ดอมมันน้อยอยู่ตบเขาหลายแม่มามันสิไข่แตก
หลังจาก สั้นที่ 2นะครับกาบกล้วยห่อโดยกาบกล้วยลวด
บ่มีไงกว่านี้บ่ครับ
บ่
ดำล็อกแล้วนะครับติดหนังไก่นะครับไปกับ 2
คุณเด้ม่วนหุ่นใหญ่หุ่น แต่ว่าถือว่าอะไร
อืมอยู่
รอบแล้ว
ไล่กัน
นั่น
สั้นที่3นะครับนี่คือสั้นเหมือนบางอายนะครับเฮาก็สิบ่มัดลวดนะครับหม้องนี้เฮาสิกาบกล้วยแล้วก็ติดหนังไก่ธรรมดา นะครับติดเทปกาวธรรมดา ต่อไปก็จะเป็นสั้นที่3นะครับเป็นสั้นสุดท้ายในการ กันแต่งข้อหางนะครับกันไฟนะครับ เฮาก็สิสั้นนี้เฮาสิบ่ล็อกลวดนะครับสั้นนี้สิบ่
แกงไปแกงนะ
เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อจะของหลาย
ล็อกลวดดำ จะ
เฮ็ดนะครับ
เอากาบกล้วยห่อแล้วก็ติดด้วยหนังไก่เลยนะครับ
โอ้ ไปบ้านมัน
ปีนี้อยู่เข้าดอม
มาเร็วไปว่าทางกัน ไปก็ใกล้เดียวนี่โอ้ยสุดคัก จนบอกลูกชายมัน พ่อผู้ตาแล้วเราได้เมียเนี่ยหันหรอก ได้เมียของพ่อ
ยังกะซางเด้อทีมงานเอาที่ทำไปกวางแล้วก็พักกันเศร้า มันเจ็บมือว่านเนี่ยนะ
ตอกย้ำนะ
แก้ไปได้ก็แก้ไป
อย่าตอกย้ำนะ
แต่กูจะหัวควรหรอกมึงเอ้ย <laughs> จานะหนึ่ง ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกหาอะไรเลย เหี้ย
นะ ย่อยใจแห้งไอ้ดอม
เอาก็บอกกันได้ล่ะ
โอ้ ครับครับพี่
อย่านะกู
เจ้ามันผิดแผนตั้งแต่ข่อยมาเก็บสวนนี่ดอก
ทำไมวันนี้ทำไมต้องซ้ำเมื่อกี้กันสินี่
เจ้านั่นสาเมื่อกี้ต้องข่อยแน่ เจ้านั้นบ่เคยไปกับข่อยจักเที่ย แล้วจักสิมาถามเฮ็ดหยัง
เออสิ่งไหนเขาก็บอกดอกมันวิจารณ์คนนี้วิเคราะห์อย่างไรมุดเลยว่าทุกอย่างเลยดิ
เออ
ที่จริงพ่อจะเล่นนั่นมันไม่อย่างนี้ แต่ว่าพอแผลมือน่ะกูได้ สุดยอดเลยพ่อจะเล่นที่จริงดีมาดี มันประมาณเขาเจ้าซื้อๆดอกได้
ยินดีเนาะ
เออ
ยินดีเบิดว่า
ดีมันบินไปกันกันมากกันว่าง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 หางเลย ไอ้ที่ได้อยู่ นี่ก็เป็นแค่กันตัวไหน
ฮะ
กัน
ยังก่อน หลังหาง
หลัง
เดี๋ยวไปหาหาง
มันพ่อเลย ตัวหลังมันไม่ได้บ่หลังไม่ได้ไหมนั่นตัวนั้นไม่ได้บ่ ตัวน้อยโพด
โอ้เอาเลย ไปติดที่ผม พี่ตำแหน่งเขามันพี่ไอ้ ตำแหน่งเขาดีๆ
ไอ้บักไอ้ทำมาไปจะถึงนึงไปหามา ไอ้
เก้า
นะ
นี่ตำ
ได้ที่เก้า
เอาหมดแล้ว
จำหมดเลย
ไอ้คือ แขนยา ลา บอล ว่าเราใส่สีใดก่อน ที่กว่าแล้วเนาะ ใส่นี้น้ำ
ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการกันคอหางนะครับ ทั้งเบิดที่3ชั้นนะครับเนื่องจากกาบกล้วยนี่นะครับเห็นบ่
จอดเดี๋ยวถ้ามาตรง
ทั้งหมดจะมี3ชั้นนะครับกาบกล้วยชั้นที่1กาบกล้วยชั้นที่1ที่2นี่ห่อแล้วก็เอาลวดดำล็อกนะครับชั้นที่3นี่เอาห่อแล้วก็เอาหนังไก่ติดนะครับ นี่คือการกันคอหางนะครับ จากทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดา
จบ
ขั้นตอนต่อไปนะครับดอมใช้นะครับก็สิเอสีนะครับบาดนี้เพื่อความสวยงามนะครับ ตัวนี้เพื่อความสวยงาม นะครับเราสิเอาเทปสีเทปเก่าสีมาพันให้เกิดลวดลายสวยงามนะครับ ดูโดดเด่นสะดุดตานะครับ อันนี้ เพื่อความสวยงามซื่อๆนะครับตอนนี้บาดนี้นะครับ ตอนประเภทนี้นะครับเราบ่ได้ใส่สีเลยนะครับเราสิใส่เป็นเทปสีชาอย่างเดียว ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆแล้วล่ะก็ เลยมีการ เอาสีสันมาเติมแต่งแหน่นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ดอมใช้ทำการ
ลูกวอลกดตับสีหรอก ไม่สวย
เมืองนี่นี่สีเดิมๆนี่ยางงามนี่ เขาก็เป็นหางเลย
จักหลาว่าคือนี่งามเด้อว่าจะว่าเด้อ
แต่ว่ามันงาม
เออ
มันตัดกับสีไหมสีธรรมดาของ
สีส้ม สีฟ้า สี เขียวไปเถอะเด้อ
ไปแล้วกัน
อ่ะทางด้านนี้ลูกพี่ครับ ใส่เครื่องแบบแล้วนะครับปูนคอนเวิร์ตหุ่มคอมื้อนี้สีเหลืองเด้อพี่น้อง
เออ
ครับ
ไปอยู่บ่
เสร็จเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนนะครับกันหางแล้วก็ สร้างสีสันลวดลายนะครับ คือว่า
เบรกแบกเนี่ย
เดี๋ยวเก็บงานก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยครับไป